อ่ะเป็นไงครับกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้หอมเป็นไงฮะ
นี่ให้ขายครีมด้วย
ที่เพิ่ง launch ออกมา
เซอร์ไพรส์มากค่ะ คือเก็บตังค์มาปีนึงเพื่อออกแฉ
เออ
เพราะว่าขายมาปีนึงแล้วมันต้องได้แหละอะ ขอแค่ค่ารายการคืนก็พอแล้ว แล้วก็ยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ค่ารายการคืนแล้วสักพักมันเริ่มเห็น
แป๊บนึง ลูกอมจะติดคอไหม
ยอดเงินล้านล้านค่ะ
ลูกอมนางเหรอ
อุ้ยเป็นล้านล้านเลย
นี่จะอมลูกอมอยู่
โอ
อะ
้
มองกลางค่ะ
ดีใจมากคืนนี้ดีใจมากแล้วนะคะ แต่ว่าหน้ามันไม่ขยับค่ะ แต่แต่หอมดีใจมาก
อ่า
แต่คนอื่นเขาบางคนเขาก็ได้กันเป็นสิบล้านนะคะแต่เราอะรู้สึกว่าเราเป็นบริษัทเล็ก
เออเออ
ๆ เราขายของไม่ได้ไม่ได้แพงมาก
อ่า
พอมันได้แบบวู้วู้ล้านล้านล้านเราก็แบบดีใจค่ะ
ดีใจ คุ้มไหมคุ้มไหมกับการลงทุนครั้งนี้
ก็ คุ้มค่ะคุ้มมากที่เก็บตังค์มาหนึ่งปีค่ะ
อ่ะแล้วคราวนี้ไปออกเมื่อวานเราตั้งเป้ากี่ล้านพอคราวที่เราได้ห้าล้าน
เอ่อออกเมื่อวานเนี้ยมีความเครียดสูงมากค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
พอได้เจอใคร เราเล่นเราเล่นขาย
ด้วย
ด้วย
ครีมก่อนขายครีมก่อน
อ่ะขายครีมอ่ะอ่ะ
อะไรก่อน
เออเครียดด้วยเพราะว่าก่อนที่จะเข้ารายการอ่ะพนพนักงานอ่ะ leave group ไปเลย
อ๋อลาออกไปที่ได้ห้าพันนะนะ
ไม่ไม่อ่า คือพนักงานใหม่ที่มาทำสิบห้าวันอ่ะเขาไม่ได้ลาออกอะไรกับเรา แต่ว่าพอเขาได้เงินเดือนเขาก็ leave group ออกไปเลย แล้วก็คือคืนนี้เราจะต้องจัดจัดแฉค่ะเราเราจะต้องไปขายที่แฉมันจะต้องแบบใช้ทีมงานเยอะมาก เราก็ไม่สบายใจหน้าเราก็กังวลค่ะ แต่ว่า
หน้าเรากังวลด้วย
น่ากังวลน่ากังวลเรื่องครีมกับพนักงานค่ะ
น่ากังวล
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเรื่องเลย
ใช่ มันหลาย ๆเรื่องที่กังวลกังวลไปหมดเลย
อ่า
แล้วก็เครียดแล้วก็แต่พอรายการจบ
อ่า
แค่รายการจบปุ๊บเนี่ย ก็ได้เงินค่ารายการคืนค่ะ
ก็คือยิ้มหน้าบานเลยสำหรับคุณต้นหอม
บานไปหมดทั้งบนและล่างบาน อะไรบานได้บานหมด
แสดง แสดงว่าสิ่งที่หมอดูบอกว่าเมื่อวานมันคือวันปังมาก
ใช่โอ้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ
ก็เรื่องจริง
คือ timing เขาดีมากเพราะว่า พอพอออกแฉสองรอบติดใช่ไหมคะ กระแสมันก็ดีมาก แล้วก็เช้านี้ยังมาเจอพี่ๆสื่ออีกอะค่ะ ก็ตอกย้ำความสำเร็จเข้าไปอีกขอบคุณ
หรอแต่
อ่าไม่งั้นถาม
มาก
ดีใจใช่ไหม
ถามเลยเออถามแล้วก็แขก
ดีใจอันนี้ไม่ได้ตัดออกค่ะตัดออกจะ
ไม่
เออ
สาปแช่ง
ตัดตัดออกอากาศ
ไม่แต่
หมอดูมีความสาปแช่งได้
ไม่ใช่ไม่ได้ตัดออกแต่ว่าไม่ได้อัดไม่ได้อัดอันนี้ใช่ใช่
ไม่ได้อัด ตีแม่ตีสาปแช่งกันขุน
เออ
ไม่เอา
จิ้นเลย
อ่ะเราเริ่มเลยแขกรับเชิญที่ไปกับเรา
อ่ะถาม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ทำไมเราถึงเลือกพลน
เออ
เออหมอดูบอกว่าร่วมงานกับแฟนเก่าปีนี้จะดี
โอ้
อุ้ย
ซึ่งซึ่งปีที่แล้วอ่ะมัน
เราก็ร่วมมาบ่อยเยอะนะปีที่แล้วอ่ะ
ปี
เฮ้ยใช่เนาะไปนู่นไปนู่นด้วยกัน
ปีที่แล้วก็มีคลิปไวรัลใช่ไหมคะนั่งเครื่องบินข้างแฟนเก่า
อ่า
อันนั้นก็สิบล้านวิว
อ่า
แล้วหมอดูก็บอกว่าได้กับแฟนเก่าเนี่ยหมายความว่า
ไม่
ได้ร่วม
ได้ได้ร่วมงานได้ร่วมงาน
ได้
ได้เอา benefit อ่ะได้ได้ผลกำไรที่ดีอ่ะถ้ากับร่วมงานกับแฟนเก่านี่ดี
เออ
ออกมาส่งเสริมเรา
เลย ส่งเสริมเสริมดวง
แล้วเราไปติดต่อเขายังไงอ่ะเพราะว่าเราบล็อกเขาไม่ใช่หรอ
อ่ะขั้นตอนการติด
อ่าต่างคนต่างบล็อกค่ะเอ่อ
เออ
เราติดต่อคุณแจ็คภรัณยูไปยังไงบ้างอ่ะ
ให้เลขาติดต่อไปกับทางผู้จัดการค่ะ
จริงๆเวลาเราติดต่อแขกรับเชิญไปเราต้องส่งครีมให้เขา test ไหมหรือว่าอะไรยังไงหรือว่า
เราเราบอกว่าไม่ต้องขายครีม เรารู้ว่าเขาก็ไม่ได้ใช้ครีมใดๆอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเขารีวิวครีมก็คงมองไม่เห็นผิวเขาอยู่ดี
อ่าอ่า
เราก็บอกแค่นั่งเฉยๆไม่ต้องเดินออก
อ่าแต่เมื่อวานหลายคนบอกว่าไม่เป็นตัวเรามือสั่นใจสั่นหน้าเรานิ่งแบบว่า
แค่นั้นก็ได้ เครียดค่ะ คือคนไม่เคยเจอกันสิบปีอะหอมไม่ได้เลิกกันดีไงคะเราเลิกกันแบบว่าเออเหมือนเหมือนใครเอาหมาพิษบูส สองตัวอยู่ในถังอ่ะแล้วหนึ่งสองสามเปิดมาแล้วเรากัดกันอ่ะ
คือมันไม่ดีเลย
มันไม่ดีเลยในในในสมัยอดีตเนาะแล้วมันก็เป็นครั้งแรกที่แบบเฮ้ยเราเจอกันแล้วเราจะแบบคุยกันได้เหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนเข้ารายการมีคุยอะไรกันก่อนไหมหอม
ไม่ได้เจอค่ะ
ไม่เจอเลยเปิดเปิดตัวในรายการเลย
อ้าวในรายการที่สดๆหรอ
ไม่ได้เจอบนเวทีคือการเจอกันครั้งแรกที่หอมนั่งแล้วเขาเดินลงบันไดตอนเปิดตัวค่ะ
เหรอ
ก็นึกว่ามีการแบบเตรียมตัวก่อน
ไม่มีไม่มีค่ะดีลงานผ่านผู้จัดการเขาตลอด
แล้วทำไมถึงเออถึงแบบอยากเลือกเขาอะไรเงี้ยทั้งที่เราแบบไม่ได้คุยกันมานานหรืออะไร
อ่ะแล้วจริงแล้วจริงๆเขา
เออ
หรือว่ามีปัญหาอะไรที่อยากจะเคลียร์กัน
ก็คือหอมอ่ะรู้จักนิสัยเขาอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว
อืม
เรารู้ว่าไอ้วันที่เราทะเลาะกันอ่ะตีกันอ่ะตีจนตับแล้วนิสัยเราเหมือนกันอย่างหนึ่งคือเราโกรธง่ายหายเร็วหอมว่าเขาอ่ะเป็นสุภาพบุรุษพอที่จะไม่ได้จดจำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถเปิดใจพูดคุยกับคนนี้ได้ได้มากที่สุด
อ่ะ
เอ่อรู้สึกว่าสบายใจที่ที่จะร่วมงานกัน
ตอนตอนติดต่อไปเขาไม่ได้ถามกลับมาเลยว่าทำไมชวนเขามาอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่รู้ค่ะเพราะเราไม่ได้คุยเป็นเป็นเลขาเราติดต่อกับผู้จัดการ
ครับเลขา อ๋อเลขา
แล้วเราก็เจอกันบนเวที
แล้วพอได้คุย
แต่มันมีอยู่ซีนหนึ่งที่เราต้องร้องไห้ที่เรารู้สึกว่าเราอยากขอโทษเขาในสิ่งที่เรายังไม่เคยพูด
ค่ะ จริงๆอะหอมเป็นคนเขียนสคริปต์รันเองว่าจะว่าจะอะไรบ้างนะคะแต่ตอนนั้นอะสมองมัน พอมาปุ๊บมันมันลืมไปหมดเลยค่ะว่าอะไรเรียงร้อยอะไรยังไงแล้วก็เออจริงๆแล้วไอ้คำขอโทษหอมเตรียมไว้อยู่แล้วแต่ว่า เรากะว่าพิธีกรจะถามเราก่อนให้เราพูดเราเราก็จะไม่ร้องหรอกแต่บังเอิญคุณมดดำเนี่ย เขาเดินเอาสคริปต์นี้ขึ้นมาก่อนแล้วเขาก็ถามไปทางทางแท็กก่อนแล้วแท็กพูดอะแล้วเราแบบพูดดีจังเลยอะมันทัดใจอะมันทัดใจอะเราเป็นคนที่แบบขี้ซึ้งง่ายอะมันก็เลยเหมือนพอเขาพูดอะมันบิ้วเรา ก็เลยพอถึงตาที่เราพูดอะมันก็เลย
ไหลออกมา
นิดนึงแต่แต่บอกตัวเองว่าอย่าร้องนะมันอายเขานะมันการร้องไห้ ต่อหน้าสื่ออะไรแบบนี้มันพอเถอะอะไรเงี้ยแต่มันกั้นสุดๆแล้วค่ะจริงๆคือแล้วมันก็บวกกับเรื่องที่พนักงานลาออกโดยที่ไม่บอกเราด้วยมันสร้างความเสียใจกับ
กันไม่ไหว
อ๋อ
เราอะค่ะ
มันก็เลยรวมกันไปใน moment นั้น
ค่ะแล้วก็เสียดายเงินที่เพิ่งให้พนักงาน
แล้วพี่หอม
แต่มันก็แต่มันก็มีแต่มันก็มีท่อนหนึ่งที่แท็กตอบกลับมาแล้วแท็กก็เหมือนเสียงสะอื้นไปด้วย
มันหลายอารมณ์ค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะสมองคือหูดับไปตอนนั้น
แล้วพี่หอมเนี่ยพอได้ไปออกรายการเงี้ยได้คุยกันแล้วเป็นยังไงบ้างแบบมันมีอะไรที่เรายังติดค้างกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันได้เคลียร์กันตรงนั้นจบไหมพี่
คือหอมว่าการมาเจอกันมันสบายใจขึ้นค่ะเพราะแต่ก่อนเราจะร่วมงานกันอย่างเงี้ยพอมีรายชื่อเห็นรายชื่อกันเราก็จะเลี่ยงกันแล้ว
เออ
เออเล่นละครเรื่องนี้เหรออ๋อมีเล่นเหรอเอองั้นไม่รับดีกว่าหรืออะไรเงี้ยมันเลี่ยงกัน
คือเรียกมาโดยตลอด
แล้วเวลาไปทำงานเนี่ยมันก็จะระแวงว่าเราต้องอัดเสร็จก่อนนะก่อนเขามาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้หอมว่ามันก็สบายๆเหมือนปลดล็อกแล้วมันโล่งทุกอย่างไม่มีอะไรติดค้างใคร ไม่ต้องติดค้างกันเราเจอหน้าเราก็สามารถทักทายกันได้ได้ดีแล้วก็วันนั้นก็คือภรรยาเขาก็มาด้วยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของเราทั้งสามคน
แสดงว่าวันนี้เราก็เลิกฟังเพลงเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไม่ได้คือเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แล้ว
เป็นเพื่อนได้กับแฟนเก่าได้
ทุกคนหรือเปล่า
ทุกคนเลยไหม
ข้ามคำถามนี้ไป
ว้า
อ้าว
ที่เขาบอกว่าร่วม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 งานกับแฟนเก่าจะปังก็คือ
ข้ามได้ด้วยเหรอ
ข้าม
เอาจะปังไงมันจะปังไง
<laughs>
เรียงมาเลยไหมเรียงเรียงมาเลยปัง
หรือว่า หรือว่าเราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แต่ไม่ทุกคนขอเว้นวรรคไว้
ข้ามเอาเป็นว่าเราเป็นเพื่อนกับแท็กได้นะตอนนี้
อ๋อโอเคชื่อเดียวชื่อเดียว
อ๋อเอาตอนนี้เอา
คือ ไม่รู้ไม่รู้ดีกว่าเออคือเราอยู่ๆมันก็เออร่วมงานกันได้เอออย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วคนอื่นอ่ะ
เอาวันวัน
ค่ะ
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้แล้ว
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะตอบประเด็นอื่นไงเอาที่คนเดียวพอ
อ่ะ อ่ะแล้วอย่างนี้จะเอาหอมรับแขกกลับมาเพื่อจะมารับแขกคนนี้ไหม
เออ
หอมรับแขกมันปิดซีซั่นไปแล้ว
อ่ะแต่อันนี้เป็นเทปพิเศษไงถ้ามันกระแสดีร่วมงานกับแฟนเก่าแล้วมันปัง
จริงๆร่วมงานได้ร่วมงานได้เลยเพียงแต่เราแค่ยังไม่เจออะไรที่เหมาะสมแต่ถ้ามีอะไรเหมาะสมเราก็สามารถนึกถึงเขาแล้วก็เลือกเขามาร่วมงานได้ค่ะ
วันวันนั้นหลังรายการแล้วหลังจาก ปิดกล้องไปแล้วมีโอกาสได้พูดคุยอะไรกันบ้างไหม
มันดึกแล้วค่ะก็เลยไม่ได้พูดคุยเอ่อแต่ว่าแบบขอบคุณภรรยาเขาก็ทักทายอะค่ะ
เออแล้วถ่ายรูปคู่อันนี้คือเป็น moment ที่เราตั้งใจไหมแล้วก็ที่เห็นพี่หอมเขียนแคปชั่นดูน่ารักหลายๆคนก็แบบเข้ามาแบบดีต่อใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะมาอัดรายการกันหอมก็เลยถ่ายรูปคู่ไว้เป็นที่ระลึก
อ๋อ เออ
ว่าโอเคนะเอองานมันเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ถ่ายให้ทุกคนได้ดูค่ะ ไม่ได้มีอะไรมาก
แต่แคปชั่นมันก็เป็นเหมือนเป็นการพูดถึงในอดีตที่เราปลดปล่อยคือมันเคลียร์ใจปัญหามันหมดแล้วเนาะ
ค่ะ เออหอมอยากให้เป็นตัวอย่างสำหรับใครที่กำลังโกรธใครสักคนหนึ่งอยู่ ไอการโกรธเราอาจจะเก็บเขาไว้ในใจว่าแบบมัน มันคาใจมันเป็นเรื่องกวนใจเรามันไม่ได้ปลดล็อกสักทีอะไรเงี้ยก็อาจจะเอาหอมเป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ
เออ
เออหอมว่าพอถึงเวลาวันหนึ่งที่เราโตขึ้นอ่ะคำขอโทษอ่ะมันพูดไม่ยากเลยเรารู้สึกว่าเรามีกัลยาณมิตรดีกว่ามีศัตรู
ครับ
ค่ะ
แล้วมีงานติดต่อขึ้นมาอีกไหมครับหรือว่าเราต้องเป็นติดต่อเขาไปเองคนเดียว
ต่อไปถ้าเกิดมีงานคู่ติดต่อมาทำไงหอม
รับได้หมดค่ะแต่ก็ดูกาลเทศะไม่ใช่ว่าวาเลนไทน์ติดต่อมาคู่กับแท็กอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็ไม่ใช่
เขามีแซวเรื่องความรักเราไหมครับ
หมายถึงตัวเขาเหรอ
พี่แท็กอะ
ใช่ครับ
ไม่อะค่ะเออเขาก็อยู่ในสคริปต์ค่ะ
เออ เขามีแซวเราสวยขึ้นไหมครับ
อ่า
ไม่ค่ะ
แต่ว่ามีดาราท่านหนึ่งบอกว่าเรามีแฟนมีดารามาจีบเรา
อ่า
ใช่
ใครอะ
ไม่อ้วนรีเทิร์น
เออเขาบอกว่ามีคนมาจีบเรา
เป็นคนในวงการเขาพูดงี้
เรายังเราเชื่อคำพูดเขาเขาเหรอเรา
เขาไปถึงแม่อ้วนรีเทิร์นเลยนะ
เขาจะเขาเป็นแม่เรานะที่เราเคารพนะ
เราต้องรู้จักแม่อ้วนรีเทิร์นอย่างดีสิ
อ้าว จะบอกว่าแม่แม่โกหกเหรอ โอ้
โอ้หอมยังเบาไปเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี กินยืนยันไม่มีเกี่ยววาเลนไทน์นี่วาเลนไทน์ที่ย้ายหินนะมีช่อดอกไม้มานะ
ไม่มีค่ะ บาร์โฮส forever ค่ะ
โอ้ย
อ่ะแล้วแล้วแล้วกับแล้วกับพี่ป้องนี่เราเราไม่ต้องลุ้นแล้วหรือว่ายังไง
ไม่เราไม่เหรอ
พี่ป้องมีลุ้นค่ะลุ้นได้
ลุ้นยังไงบ้างอะถ้าถ้าสื่อถ้าต้องเชียร์ถ้าคนจะต้องเชียร์ว่ากับพี่ป้อง
หอมว่ามีโอกาสค่ะเพราะว่าเออเวลาที่หอมเจอเขาแบบแววตาอะไรอย่างเงี้ยได้
โอ้โหไม่ปิด อ่ายังไงยังไงยังไง
มันสื่อได้มันสื่อได้
ยังไงยังไง
จับสัญญาณได้ชอบมาคลิกไลค์ตลอดแหละลูกอ่ะ
แสดงว่าสิ่งที่มันผ่านมาสิบกว่าปีที่แล้วมันคือมันจะกลับมา
แล้วเราก็สวยก็คือแบบเขาจะมีความเอ็นดูหอมหอมว่าบางทีมันเกินเพื่อนหรือเปล่า
เออ
ไม่หรอกจริงๆเป็นเพื่อนกันเพื่อนกันเจอกันแต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะเราเคยคุยกันนะแบบถ้าสี่สิบอ่ะเราไม่มีใครเรามาอยู่ด้วยกันไหม
อ่า อ่าแต่
เออ แล้ว
เออ
ส่วนมากความรักเขาก็เริ่มจากเพื่อนหมดเลยนะครับ
เราไปเช็ค เออ
เนี่ยหอมถึงบอกว่ามันยังมีช่องอะไรนิดๆอ่ะเข้าใจป่ะและไอ้ประโยคที่บอกว่าถ้าสี่สิบเราไม่มีใครมาอยู่ด้วยกันไหมเนี่ยมันคือประโยคที่มาจากปากผู้ชายนะ
อ่า
อ๋อ
อ่า
แล้วเราไปเช็คเขายัง
หอมมีสิทธิ์คิดได้ใช่ไหมถ้าประโยคนี้หลุดจากปากเขา
เออได้
ไปแล้วพี่หอ ไปเช็คเขาหรือยัง
ถ้าเกิดพี่ แล้ว
เช็คถามแล้วเขาก็บอกว่าไม่เอากันอยู่แล้วหมายว่าไม่เอาเป็นแฟนกันอยู่แล้ว
โอ้
แกงกูหรือเปล่า
เออ
เขินหรือเปล่า
อันนี้ อันนี้พี่หอมหยอดเขาปะเนี่ยเอาดีๆตอนเวลาเจอหน้าเขาเราทำอย่างนี้ปะเนี่ย
มันมันสนิทกันมากค่ะ
เออ
สนิทกันแบบอุ้ยแต่ก่อนนี่เรียกกันผัวไปไหน
เออเออ
เมียอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วอยาก
อ่า
ใช่ค่ะ
อยากสนิทถึงขั้นที่เราเรียกไหม
ไม่ค่ะมันมันรู้จักกันมากเกินไป
แล้วถ้าเชียร์มากๆมันจะมีการลื่นล้มไอ้นี่ไหมลื่นล้มจะแบบเออเอ๊ะ
ไม่ลงเออ
เชียร์มากๆหรอเรายังมีสติกันอยู่อะเออหอมว่าตราบใดที่ยังมีสติกันอยู่เราคิดว่าเราลองมองหาคนอื่นกันก่อน
ถ้าวันไหนไม่มีสติล่ะคะ
เออ อุ้ย
อ่าเดี๋ยวสกรึบสกรึบ
สคริปต์สคริปต์
เออ
ไปไปดื่มกันไหม
แต่แล้วแล้วตอนเนี้ยเราสวยขึ้นหน้าใหม่ขออนุญาตนับว่า
อ่า
เออหน้าใหม่ก็สวย
หน้าใหม่แล้วไม่มีหนุ่มๆเข้ามาจีบเลยเหรอ
ค่ะ เอ่อ
เนี่ยคิดนานแสดงว่ามี
เออ
ไม่ก็
ดูมีพี่รถอะพี่หอม
นับนับเราก็ไม่รู้เราไม่รู้เขาพูดเล่นพูดจริงจีบนะครับจีบได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะมีคุยกี่คนครับนับมือ
ไม่ได้คุยเลยเพราะว่าเวลาเขาพูดมาเราไม่ได้ไปต่ออ่ะ
อ้าว เออ
เอาแล้วคนที่เคยบอกว่าจะเจอล่ะ
เออ
เออ
เจอแล้วแต่ว่าไม่
เจอไปแล้วไง กลับไปแล้ว
ไม่
ไปแล้ว
ไปแล้วด้วย
ไปแล้ว
ไม่
ปิวแล้ว
ไม่ได้ชอบเขา
อ่ะไม่งั้นหมอดูหมอดูราคาหมื่นหนึ่งเนี่ยเขาจะบอกเราว่าจะเจอเมื่อไหร่
บอกว่าไม่เจอยังไม่เจอหาเงิน
อ่ะ
เจอตอนไหนครับ
ตอนนี้ไม่เห็น
เออ
เขาบอกว่าตอนนี้ไม่เห็นแล้วก็เห็นว่าปีนี้เรื่องการขายของอะดีมากแล้วก็ให้ say goodbye วงการบันเทิงเลยนะ
เอ้า
เออเออมาพูดว่า say say goodbye ได้เลย
แล้วพี่หอมจะเซไหมอ่ะ
ตอนนี้หอมก็ fade มาประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะไม่ได้เชื่ออะไรมากมาย
ครับ เออ พี่หอมพี่หอมขอถามอีกหนึ่งเรื่องครับกับหน้าใหม่หลายๆคนบอกว่าจะหยุดได้หรือยังครับเพราะตอนนี้สวยแล้ว
ค่ะ ค่ะ เมื่อตายค่ะ
อ้าว
ที่เอายังไม่อยู่ดีกว่า
ก็ยังมีมีก็ยังไม่
หอมพูดเล่นคือหอมอะเออเอาอะไรจริงได้บ้างวะ
เออว่ะจริง
หน้าใหม่ยังนิสัยเดิมเลยอะ
ตัดยากเกินอ่ะ
แต่ตอนนี้สวยมากสวยมาก
เออ
เออเออตอนนี้เขาเหมือนลงตัวดีแล้วนะหอ
คือตอนนี้โอเคแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรอะค่ะมัน เมื่อเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าหน้าหย่อนคล้อยหรืออะไรเดี๋ยวค่อยไปคิดในอนาคตอีกทีหนึ่ง
เออ อันนี้เราไปขอที่ไปทำมาล่าสุดอะบินไปอันนี้คือเอาต้นแบบเอาแม่แบบไปไอ้อินดาราเกาหลีเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้เอาเล็บอะไรไปเลยคือเพราะตะเวนไปก่อนรอบหนึ่งตะเวนถามคลินิกต่างๆว่าหน้าอย่างเงี้ยต้องทำอะไรเกาหลีส่วนใหญ่บอกให้ทุบหน้า เราก็เลยแบบทุบหน้าทุบหน้าก็เป็นผู้หญิงหน้าโหลเหมือนคนอื่นอยู่ดีเพราะหน้าไม่ได้แตกต่างอะไรงั้นส่องกระจกดูหน้ามีปัญหาอะไรมีปัญหาที่ตาอยากให้ตาโตแต่ตามีตาสองชั้นอยู่แล้วตาสองชั้นมากก็ไม่ชอบงั้นก็ดึง Endotine แล้วกันเจาะสี่จุดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบส่องกล้องดึงดึงหน้าผากขึ้นนิดนึงมันจะได้ตาโต แค่นั้นเองค่ะ
อ่ะคุณหมอก็ถามอ่ะเมื่อกี้บอกจะออกจากวงการจริงเหรออีกแค่
หอมก็ fade มา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
นี่คือ fade จริงๆตั้งใจตั้งใจทำงาน
แล้วทำไม
fade ออกจากวงการบันเทิง
ก็เชื่อหมอดู
ก็ไม่ได้มีไม่ ไม่ได้มีออกรายการหรือออกอะไรแล้วนะ ยังยังเก็บรายการไว้เฉพาะเป็นรายการที่เราเป็นพิธีกรประจำ
เออ
Take Me Out มีรายการใหม่ขึ้นหอมกับหอย แล้วก็เอ่อละครของเชน คือละครเนี่ยว่าจะไม่รับ แต่เชนน่ะติดต่อมาให้เล่นบทเคอรี่
โอ้โห
อ๋อ
แล้วก็
ก็ต้อง
อยากเล่น ฝืนนะฝืนบทท้าทาย
มันมันท้าทายบทท้าทายเอ๊ะเขาเล่นยังไงนะ
ท้าทาย อ่า
การเป็นเอ่อเคอรี่เล่นยังไง แล้วก็รู้สึกว่าขอดูรายชื่อหน่อยมีใครบ้าง
อ่ะมีใครบ้าง
เคอรี่มีใครบ้าง แพทณปภา ตีชา
โอเค
ใบเฟิร์น
อ่า
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
ดี
อ่า
เราก็ เออ เราเกรดเดียวกับใบเฟิร์น
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะแล้วแขกแล้วแขกแล้วแขกที่จะมาร่วมงานด้วยหมายถึงครับหนุ่มๆมีใครบ้าง
ก็เลยนะ
เต๋าสมชาย อ่าเขาเล่น
เออ
ไม่กลัวโดนนุบเหรอ
เป็นเจ้าของบาร์
<laughs>
<laughs> แล้วก็เราไปถ่ายสถานที่อาบอบนวดจริงๆใช่ป่ะ
เออ
คือทุกคนก็แต่งตัวแหละในอาชีพใน
อ่า
character ตีชาเดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งเขาก็เปิดทำการนะ แล้วก็มีคนมาถามตีชาว่า หนูเบอร์อะไรอะลูก
แสดงว่าที่พูดมาคือทุกคนตีบทตี
เหมือน โอ้โห ตีบทแตก
อ่า
อาจารย์นี่คือผลงานทิ้ง
แต่งตัวปุ๊บเหมือนปั๊บเลย
พี่หอมอะไรขออนุญาตถามอันนี้คือผลงานทิ้งทวนไหมหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เออเหมือนว่าหลังจากนี้จะไม่รับแล้วเหรอ
หอมหอมว่าไอ้สิบเปอร์เซ็นต์ที่หอมเก็บไว้อะมันเป็นงานที่เรารู้สึกอยากทำมากกว่าค่ะ ว่าว่าเราอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเอ่อถ้าถ้ามีอะไรที่มันติดต่อแล้วมันน่าสนใจ
แต่เราไม่เสียดายใช่ไหม
ก็ก็ก็อยากลองดู
ก็ยังรับ อืม
แต่ถ้าแต่ว่างานละครเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วจะต่อจากนี้
แทบไม่มีค่ะ เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะแต่ว่าเออมีละครเหมือนต่างประเทศติดต่อมาอ่าหอมว่าอันเนี้ยมันท้าทาย
อืม
อ่าอันนี้ก็จะท
อันไหนที่ท้าทายก็จะรับแต่ว่า
ใช่ก็ก็
รับแค่สิบเปอร์เซ็นต์
ขอขอดูไปเรื่อยๆว่าเออ contract มันตกลงกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่อยเชื่อ
เป็นดาราสาวสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นดาราสาวสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเป็นดาราชายเหรอคะยังไง
โอ้โห
แต่ยังไม่เกษียณใช่ไหมยังไม่เกษียณใช่ไห
ไม่ค่อยเชื่อเนาะ
ำยังไม่เกษียณ
ม
ยังค่ะยังก็ ยัง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนแต่ธุรกิจมันดีหอมคิดว่าหอมโฟกัสทางธุรกิจไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเลย
ครีมยังสั่งได้อยู่เนอะ
เป้าหมายเรายังอยากได้เงินร้อยล้านอยู่ ฉะนั้นหอมก็แค่เดินตามบันไดที่วางไว้ว่าบันไดไหนที่มันจะทำให้หอมหาเงินก้อนนี้ได้
เลิศเกิน
เรายังได้สัมกันอยู่เนอะ
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
เรายังได้สัมกันอยู่เนอะ
กับพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ ไม่มีปฏิเสธแล้ว
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าไม่ค่อยได้ตอบก็คือวิ่งหนีเลย
เออโอเคโอเคโอเค
ขอบคุณทุกคนนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เอาถ่ายรูป